ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินเองนะครับ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บหลายครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาโลดเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา น้ำยาขนมจีนตีนไก่ บวกกับลูกชิ้น โอ้ หลายแนวครับ เครื่องมื้อนี้นะครับ มา มา มาซิมนำกัน เป็นตาแซ่บหลายครับ พุ้น กำลังเรียบร้อย เป็นน้ำยากะทินะครับ เอา พุ้นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เอา เอาครับ พุ้นน่ะ มาเบิ่ง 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายครับ พุ้น ตีนไก่กับตีนใหญ่ๆ พุ้นน่ะ มา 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 มาครับพี่น้อง มา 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 มาเบิ่ง มากินนำกันนะครับ เอา พุ้น เอา เท่านี้ซะก่อนครับบัดนี้